สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สะเทือนคลองสาม บีจีปทุมบรรลุข้อตกลงคว้าตัวชนาธิปเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีรายงานจากแหล่งข่าวเชื่อถือได้ว่าสโมสรบีจีปทุม ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเวทีไทยลีก ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์ แนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่ไม่ต้องการปล่อยตัวชนาธิปให้กับทีมอื่นในเจลีก แม้มีหลายทีมในเจลีกให้ความสนใจในตัวชนาธิป ส่วนเรื่องเงื่อนไขรายละเอียดต้องรอให้ทางฝั่งสโมสรทำการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกที สรุปผลงานของชนาธิป สรงกระสินธ์กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในฤดูกาลนี้รวมทุกถ้วย โดยชนาธิปได้รับโอกาสจากโทรุ โอนิกิลงสนาม หก นัด ลงเล่น สามร้อยยี่สิบแปด นาทีทำได้ หนึ่ง ประตู นี่คือผลงานของชนาธิปที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสจากโทรุ โอนิกิ ไม่เคยมีฤดูกาลไหนที่สถิติของชนาธิปจะออกมาเช่นนี้ ตลอดการค้าแข้งบนเวทีเจลีก เจ็ด ปี